ครับตอนนี้ก็กำลังจะออกเรือ ก็เวลาก็4 โมงกว่า5 โมงครับผม ชีวิตผม อยู่แพกลางน้ำโขงครับผมชมปลา ว้าว ยอดครับ
ได้กินรวดเลยนะร่อนตะกัว
ปรากฏครับปรากฏปลาคังครับโอ้ตัวใหญ่ กดใหญ่มาก ในมือนี้บอกปรากฏนะ ว่าเป็นได้เมื่อคืนเมื่อวานนี้ป่ะครับพี่นัน
บ่ให้ตอนมันมา
โอ้ยปลาขึ้น
ไปเพลงไปฮอดนั่นแล้วเนาะ
ได้แท้ นี่กับ ผ่านกอบครับมือเจ็บ ดูมือฮะ มือเจ็บครับวันนี้มาครับตอนแรกห่างหายไป4 วันทะเลาะกับเมีย ชกกระจกครับผม ไม่กล้าชกหน้าเมียฮะ เพราะเมียจะเตะก็คือนะ โอเคครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะพาไปหมายฮะดูวิธีการชมวิวกันไปเรื่อยๆแล้วกันครับ วันนี้ก็ เยอะครับ ฝนก็ เริ่มมาอีกแล้วฮะ ฟ้าฝน ว้า ก็จะพาไปหมายฮะ ก็ห่างจากที่จอดแพเรือนี่ก็ ใช้เวลา1 นาทีฮะ ก็ไม่ไกลครับเพราะว่าจะไปหมายแรกก่อน จับกล้องให้หน่อย ก็ถ่ายไปเรื่อยๆแล้วถ่ายพี่ไปด้วย จับนั่งอยู่นู่นเลย ครับก็ชมวิวไปเรื่อยๆครับอีกแป๊บเดียวก็ถึงหมายฮะก็จะ ให้ดูเหยื่อดูอะไรฮะวันนี้ก็ลองทำดูว่า จะประสบความสำเร็จหรือเปล่าโทรศัพท์ไม่ค่อยดีครับผม ตัดต่อคลิปไม่ได้ก็คงต้องกดลากยาวไปอย่างนี้ฮะไม่รู้ว่า memory มันจะเยอะหรือเปล่า ก็นี่ฮะที่แม่น้ำโขงครับผม ไม่ใช่ว่าจะตกยังไงก็ได้นะครับแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ ต้องดูน้ำฮะวันนี้น้ำสวยครับถือว่าน้ำเขาเรียกว่าน้ำขุ่นอ่อนฮะ ปลาหนังจะชอบเข้าครับ ตอนนี้เราก็ต้องหาหมายที่ ว่าปลาประเภทแบบนี้อยู่ตรงไหนนะเพราะว่าน้ำโขงครับมีการขึ้นมีการลงแต่ละวันไม่เหมือนกันครับผม ก็วันนี้ก็จะลอง ขี่เรือดูครับว่าหมายอยู่ไหน ตรงนี้ฮะหมายแรกก็ไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่า ก็จะลอง หย่อนหินลงครับผม ตรงนี้น้ำสวยฮะแต่ก็น้ำลงมากครับทำให้ริวน้ำมันแรงหน่อย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า แล้วครับถึงหมายแล้วครับ ก็จะดูน้ำก่อนครับ เดี๋ยวเฝ้าครับเดี๋ยว เบิ่งน้ำก่อน ก็ เอาเบ็ดมาคนละคันฮะวันนี้ปกติ น้องเขา จะไม่ค่อยมากับผมฮะเพราะว่าทะเลาะกับเมียครับมือชกกระจก ทิ้งหินเลย ครับผมก็ต้อง สมอไม่มีฮะแบบชาวบ้านครับผมก็เอาหิน มัดใส่เชือกแล้วก็โยนเชือกลงเพื่อทำเป็นทุ่นครับ ปล่อยตรงเชือกตรงหมดล็อกแหละพอดีแหละ อ่าฮะ โอเคครับ ตอนนี้ก็หลังเลิกงานฮะก็ลงมา อย่างนี้ฮะเกือบทุกวัน เนี่ยน้ำสวยครับวันนี้ตรงนี้ ก็จะลอง ตีให้ชมครับคราวนี้ก็จะมาเป็นเหยื่อครับผมปกติผมจะแช่มาจากบ้านใส่ ช่องฟิตมาฮะปกติก็จะใช้ไส้ปลาทูปลานิลสดครับปลานิลค้างคืนหน่อยก็มีฮะ ก็ ของผมนี่จะเป็นประเภท ใส่ช่องฟิตเลยครับ อันนี้เป็นแบบ เป็นปลานิลสดครับไส้ปลานิลสดๆนี่แหละฮะ แต่ของผมนี่จะเป็นแบบแช่แข็งครับปกติผมจะใส่ไข่มาจากบ้านครับผมแต่วันนี้ มาใส่ที่นี่เพื่อให้ชมครับ ก็ปกติใช้ไข่เป็ด แต่วันนี้ ฉีกถุงให้หน่อยก็มือไอ้จะ เอาเนี่ยฉีกถุง แล้วแต่เหยื่อฮะทำไมถึง ใช้เหยื่อเป็นประเภทแบบนี้ ก็เพราะว่า เหยื่อไส้หมักก็ดีฮะแต่กลิ่นจะแรงหน่อยครับ มันมีก็มีข้อดีแล้วมีข้อเสีย ไส้หมักที่มีกลิ่นแรงๆนี่ ข้อดีก็คือต้องตีตอน น้ำขุ่นครับขุ่นจัดเลยฮะแล้วก็ เขาเรียกว่าไงตอนมีสวะเยอะๆครับเพราะว่ากลิ่นมันจะแรงครับปลาก็อยู่ในรัศมีเมตร2 เมตรก็จะได้กลิ่นครับผม แต่อันนี้ใช้ทำไมถึงใช้ไส้ปลานิลก็เพราะว่ากลิ่นมันอ่อนๆฮะ เพราะถ้าเราใช้กลิ่นแรงปลาอยู่ไกลก็จะ หาเหยื่อแต่มันหาไม่เจอฮะ เราต้องใช้กลิ่นเอาแค่เมตร2 เมตรพอครับเพื่อให้ ปลาหาเหยื่อเจอ จะไม่ให้ปลาวิ่งเขาเรียกว่าไงวิ่งตามหาเหยื่อไปที่อื่น นี่ก็ ใช้ไข่ไก่ครับ ก็ต่อมันไป ก็ไม่รู้สูตรแล้วครับก็ผม ลองทำมาเรื่อยๆคิดสูตรเอง ก็ขยำขยำ ก็ธรรมดาฮะ น้ำสวยครับ ที่สำคัญต้องดูน้ำฮะดูน้ำองค์ประกอบหลักสำคัญเลยครับผมต้องดูน้ำเหยื่อนี่ก็ ผมให้แค่ 20-30% ฮะ แต่ถ้าได้เหยื่อดีหน่อยดูน้ำเป็นหน่อยก็ work ครับ โอเคครับ ถ้ามีปลาก็น่าจะเป็นไม้แรกนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับผมจะมัดเบ็ดก่อนแป๊บหนึ่งแต่ก็คงไม่ stop นะฮะเดี๋ยวอีกสักพัก นี่ก็เป็น ที่พักครับเอาก็จับแป๊บนึง เดี๋ยวที่ เดี๋ยว น่าจะไม้แรก เมื่อวานนี้ไอบริโต
นี่นะ
เมื่อวานนี้ไอบริโต ก็สมัยอ่ะ ปรากฏขึ้นยิ่งว่าไอว่าแล้วไอว่ามีอัดมัน นี่มัน ตีก็ละ เคยมาแล้ว เอาขึ้นมา ผลไส้อะ ก็ ผมก็ตีลงไปแล้วฮะ น้ำไม่ลึกนะครับ ก็อยู่ประมาณ 4 เมตร นะน้ำนี่ต้อง อย่าให้เกิน 5 เมตรครับปลาไม่ค่อยอยู่ ก็ตรงนู้นน้ำแรงก็ตีไม่ได้ ก็ลอง นะครับ ครับผมนี่ก็ไม้แรกครับ ได้มา1ตัวฮะไซส์ประมาณ4ขีดครับผมก็ เมื่อกี้ memory หมดฮะปลากินพอดีไม้แรกครับก็เลย ได้ลบคลิปฮะนี่ฮะเทคนิคง่ายๆในการตกน้ำโขงครับ เรื่องหัวใจสำคัญฮะ ก็จะเป็นการดูน้ำดีกว่านี่ฮะคือการได้ปลาทุกวันของผมครับ ที่แม่น้ำโขงเชียงคานครับ ก็ลองไปใช้ได้ฮะ ที่แต่ส่วนมากผมทำที่น้ำโขงครับเรื่อง ธรรมชาติที่อื่นไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่าแต่ที่แม่น้ำโขงนี่อันดับแรกก็ต้อง ดูน้ำให้เป็นครับผม หัวใจสำคัญเลยฮะก็จะได้ปลาทุกวันแบบนี้ฮะ นี่ก็ตัวแรกครับผม บ๊ายบายครับ ฝากคลิปครับ เมื่อกี้พานก๊อฟก็ตอด1ตัวครับแต่ใช้เบ็ดใหญ่ วันนี้น่าจะมีไซส์ 4-5 ขีดเยอะฮะ เดี๋ยวผลงานก็จะชมภาพรวมเอาเป็นภาพรวมดีกว่า ให้ดูตอนขึ้นนะฮะ บ๊ายบายครับ Stop เลย